สวัสดีครับมาพบกับผมบ่าวโอลูกเกษตร ช่องตามรอยเกษตรอีกแล้วนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิงการปลูกกล้วยหอมให้โตไวมีเทคนิคจังใด เฮ็ดให้กล้วยหอมโตไว เราสิพาไปเบิงกันครับ การเริ่มแรกนะครับมาแนะนำ อุปกรณ์ในการเพาะปลูกก่อนว่ามีอย่างแน่ อันดับแรกเลย ปูนขาวครับโดโลไมต์ ปุ๋ยสูตรเสมอ ปุ๋ยคอกขี้งัว แล้วก็แกบ สุดท้ายก็เป็นฟางครับ เอาไว้ ปิดตรงโคนต้นกล้วย หลังจากเขาปลูกเสร็จแล้ว นี่คือพันธุ์กล้วยหอมทองที่สิเอามาปลูกมื้อนี้ มาเบิ่งกันครับ เริ่มแรก มาขุดหลุมกันครับ ขุดหลุมก่อน ขนาดของหลุม ขนาดของต้นกล้วย มาตรฐานเลย สองคูณสองเมตร แต่หลุมนี่เขาขุดให้กว้างหน่อยนึง แล้วก็บ่ต้องลึกหลาย เพื่อว่าให้หนอมันแตกขึ้นมาง่าย ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับมาเริ่มกัน อันดับแรก โรยโดโลไมต์ลงก่อน ปูนขาว ปูนขาวมีหน้าที่ ปรับสภาพดินเป็นกรดเป็นด่าง สอง แกบลงครับ แกบลง สาม ปุ๋ยคอก ลูกขี้งัว ลง แล้วก็ปุ๋ย ลงกำหนึ่ง ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสิบห้าสิบห้าสิบห้า แล้วก็ คนให้เข้ากัน แล้วต้นกล้วยปลูกได้เลยครับ กดลงให้แน่นๆนิดนึงครับเหยียบเลยก็ได้ แล้วก็ โรยด้วย ขี้งัวปุ๋ยคอกอีกรอบนึง แล้วก็ปิดท้ายด้วยฟางครับ กบที่โค่นต้น ก็เรียบร้อยแล้วครับวิธีการปลูก ครับนี่ก็หลังจากปลูกเสร็จเนาะครับเนาะ แล้วอีกเดือนหนึ่งสิมารีวิวว่าต้นมันสีงามสีเจริญเติบโตผลลัพธ์สิเป็นจังใด เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งเกษตรผสมผสานกันครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe แน่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ